วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องหนองแสงชาเนลนะครับมาพอพี่พอน้องกันท่ามกลางบรรยากาศพายุเนี่ยยังล่ะ ซื้อพายุกับซื้อย่างยากผมก็ลืมละแค่ <laughs> เอออ่ะพายุอีหยังกับยามันเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าห้ำเขาดอห้ำเขาวนอ่าตากไว้ล่ะบางคนนะครับบางคนกับเกี่ยวเป็นฟ้อน โอ้ยหอบหอบขึ้นข้างหน้ามันเลยขึ้นอยู่นะครับ เขาถึงอีสานนะครับทางสกลนครบ้านผมจะเขามาถึงเรียบร้อยนะครับมื้อนี้ก็ ตกสองเทื่อแล้วนะครับภาคเช้าก็ตกนะภาคแรงๆนี่ก็ตกนะครับอืมเอาแต่ว่าก็ พี่น้องผู้เป็นเกี่ยวเขาเกี่ยวปลาก็คือสิพักสักก่อนละช่วงนี้นะครับเฮ็ดหยังบ่ได้เรียกว่าสิกั้งห่มพยางไปเกี่ยวเขาอยู่บ่พี่น้องก็ได้บ่แม่นเนาะ <laughs> เอามาพอพี่น้องในมื้อนี้นะครับการนำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะนำแนวทางของ อาจารย์มะยมแดงนำโชคนะพี่น้องเนาะมาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ อ่า สิเป็นจิได้แต่ไหนนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งข้อมูล ของเก่าก่อนนะพี่น้องเนาะ <coughs> อ่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้น้ำแน่นะพี่น้องขอบคุณหลายๆกันแล้วกันนะครับขอบคุณ พี่ๆน้องๆพ่อแม่พ่อพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุขคนนะครับเด้อ นะขอบคุณทุกทุกท่าน ที่ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มาฟังคำเตือนนะครับทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อ สลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณ นะครับอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนักคิดคำนวณตามสถิติ ที่น่าจะเป็นเท่านั้นนะครับไม่การันตีว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับใส่วิจารณญาณได้พี่น้องเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันละกันนะ มาดูของ อาจารย์มะยมแดงนำโชคงวดที่ผ่านมาได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาได้นี่นะ งวดที่ผ่านมางวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดชุดตำไทย ให้มาที่สามหกสามเจ็ดโอ้ยสามหกเจ็ดหกศูนย์หก ชอบแปดหกแต่เป็นแปดเก้านี่ก็จะเข้าพี่น้องหกตัวนี้ไว้กลับทางเนาะ สามตัวให้มาที่เจ็ดแปดหกเจ็ด สามหกแล้วก็เจ็ดศูนย์หก นำเน้นไปที่หกฟันไปที่หกนะครับ หลุดไปนะครับหลุดไปสำหรับอาจารย์มะยมแดงงวดที่ผ่านมาหลุดแต่ว่ามีจุดหนึ่งเพิ่นว่ามันเข้าอยู่เด้นะครับแต่แอดบ่ได้เอามาลงเนาะพี่น้อง อ่า มาดูงวดนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ มะยมแดงนำโชคนะครับอ่าชอบก็จังจัดขัดกับพานพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางนะครับ อ่าไม่มีไผสิการันตีว่าสิเข้าหรือสิหลุดดอกเนาะอ่า ท่ามกลางบรรยากาศฝนตกลิ้นพร่ำๆนะครับมื้อนี้ก็ฝนตกยามมื้อแลงก็ตกยามมื้อเช้าก็ตกพี่น้อง ตกซะก็หยุดมาหั่นละเอ้า รักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ที่จริงมันบ่เข้าไทยตรงๆแต่ว่ามันก็เฉียดมากนะพี่น้องเนาะมันอวยไปทางเขมรนะครับได้ยินข่าวว่าจั่งซั่นล่ะ <laughs> จักสิแม่นคือบ่แม่นมันอวยไปทางเขมรนะครับเขมรรับเต็มๆว่าซั่นเพิ่นว่าว้าย อ่ะ รับเต็มๆก็รับเต็มๆตัวเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันนะพี่น้องบ่ว่าสิเป็น ประเทศใดก็อ่ะ ที่มันพายุเข้าไปก็ รักษาเอาเองว่าซะต่อไปเนาะนะครับอามาเบิ่งเขียนให้เรียบร้อยนะครับ เขียนให้เรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์มะยมแดงนำโชคนะครับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับให้มาที่ แปดหก แปดสาม หกสาม แล้วก็แปดเก้า อ่ะพี่น้อง เป็นยังบ่มันอีกจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับชุดตำไทยจะมีอีกชุดหนึ่งอันนี้เป็นชุด อ่าอีกชุดหนึ่งนะพี่น้องเนาะอ่าสีมาตรงกันบ่อีกชุดหนึ่งของเพิ่นห้างเทียบกับตัวเดียวกันหั่นล่ะแต่ว่าลงสองเพิ่น อ่าลงให้สองรูปแบบมันต่อไปนะครับอ่ารูปแบบ อันนี้แบบหนึ่งพี่น้องรูปแบบเขียนตัวนี้นะครับ เอาพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเอานะครับ แปดหกแปดสามหกสามแปดเก้าแปดเก้านี่ออกไปแล้ว นะมันสิมาอีกบ่เป็นไปได้ดิพี่น้องมันเพิ่นก็เอาไว้ทั้งสิบลูกคือกันเนาะ <laughs> แต่ละแต่ละไอ้อันนั้นก็ได้แต่ละ เพิ่นว่าหยัง เนี่ยที่มุนๆนะพี่น้องของทางรัฐบาลเพิ่นมุนๆไม่เฮิรนว่าหยังบุครับผมก็ลืมซื้ออีกแล้วพี่น้องโอ้จังซี่ล่ะคันที่เว้าบางเทื่อบางที่ก็ติดอยู่ปากเฮานี่ติดอยู่ปลายพี่ศพนี่ปลายลิ้นนี่ครับ อ่า อ่าวงล้อเนาะอ่าวงล้อประมาณนี้ <laughs> มันสิถือบ่แต่ก่อนเป็นวงล้อซุมื้อนี่เป็นอิหยังเอิ้นเอ้า ก็ เพิ่นก็เข้ามาทุกรูปแล้วไม่มีเลขดับได้พี่น้องเด้อสำหรับกองสลากนะครับ พี่น้องชื่นชอบแนวทางก็จัดไปพี่น้องถ้าว่า พี่น้องยังบ่ทันได้มักก็ฟังเบิ่งก่อนก็ได้นะพี่น้องเด้อโอ้ทางนอกเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะแซวๆเป็นตาม่วนแท้เนาะ <laughs> นะครับ อ่ะลงไปจักหน่อยนึงเดี๋ยวจังเข้ามาเบิ่งอีกรอบสองเนาะพี่น้องเนาะอ่าขอบอกขอจากกับพี่กับน้องเฮาจักหน่อยนึง นะครับจังไดก็ย้ำอีกทีนึงเด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาคิดคำนวณตามสถิติเพื่อนอาจารย์ก็ได้เนาะพี่น้อง คิดคำนวณว่ามันสิมาตามสูตรบ่หางเทื่อกับว่าตามสูตรกับเข้านะครับแม่นบางทีก็ไม่มาตามสูตรนะครับงวดที่ผ่านมาก็หลายอาจารย์ที่ทางช่องเฮาก็ได้เนาะทางช่องหนองแสงชาเนลก็หลายอาจารย์อยู่เขานะครับแล้วก็แต่ว่าก็หลายอาจารย์ที่กันที่หลุดไปนะครับพี่น้องก็เป็นกำลังใจอาจารย์ที่ อ่า หลุดนะครับอาจารย์ที่พลาดไปนะก็ ดีใจนำอาจารย์ที่เข้านะครับคำนวณเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจกับผู้คนมีรายได้นะครับรายรับในงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็เป็นกำลังใจสำหรับผู้บ่ทันใน สอบผ่านนะครับก็มาลุ้นกันในงวดที่จะถึงชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอคือว่าล่ะนะครับ อ่าเป็นยังไงพี่น้องนะฝนตกทางใดแน่นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออ่าพอได้ถามข่าวถามข่าวพอได้เว้าสู่กันฟัง นะครับ <laughs> เอาเรื่องว่า อ่ามีแนวทางจากแบ่งปันความปรารถนาดีครับอยากแบ่งแนวทางอยากแบ่งตัวเลข ทางช่องเราก็ยินดีนะครับเด้อยินดีที่จะแบ่งปันนะครับยินดีที่จะนำเสนอข้อมูล ทุกๆสำนักทุกๆอาจารย์นะครับบ่ว่าสิเป็นเลขความฝันเลขคิดคำนวณ หรือว่าเลขขุดตามต้นต้นไม้หรือว่าเลขครูบาอาจารย์เลขปู่เลขหลวงตาหลวง พ่ออย่างประมาณนี้ครับยินดีนะครับเด้ออ่าหากว่าจากแบ่งปันก็ อ่า คอมเมนต์ใต้คลิปมาก็ได้หรือว่า อ่าส่งมาทาง ไว้ไลน์บ่ได้เอาลงพี่น้อง <laughs> อ่าโทรกิ้งกั้งมากก็ได้นะพี่น้องว่าตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นไว้อ่าหัวต้นคลิปนะครับ หากว่าผู้ลงคนเพิ่น คอมเมนต์ใต้คลิปมาบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็เป็นหลายๆคู่แล้วก็เป็นหมดเกือบหมดซุคนพุ่นล่ะนะครับก็สิมีส่วนน้อยอยู่ดอกนะที่ว่าคอมเมนต์บ่เป็น อ่ะงวดนี้คลิปนี้บ่หลายนะบ่หลายนาทีเลยพี่น้อง มาดูรอบสุดท้ายนะครับสำหรับผู้เขามาใหม่นะพี่น้องเด้อยังบ่ทันได้เห็นยังบ่ทันได้เจอนะครับ มาดูของ อาจารย์มะยมแดงนำโชคนะครับ เมื่อวันที่สิบหก <coughs> เมื่อวันที่สิบหกขออภัยหลายพี่น้อง <coughs> อ่าเป็นช่วง เป็นจามจังหน่อยหนึ่งไปเบิ่งรถไถเขาไถให้ให้นะครับ อ่างวดวันที่สิบหกเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ให้มาที่แปดหก แปดสาม หกสามแล้วก็แปดเก้า มั่นใจว่าเพิ่นสิน่าจะต้องเพิ่น จะให้รูด แปด คิดว่าเนาะพี่น้องเนาะอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับสำหรับมะยมแดงนำโชคเด้อ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อนะครับจังไดก็ ใส่วิจารณญาณงวดที่ผ่านมา กะ ที่เฮาเอานำมาเสนอก็หลุดไปแต้ม หลุดหลุดตัวท้ายนะหลุดหลักหน่วยนะครับที่จริงก็ขับมันอวยทางก็สิหลุดเข้าอยู่ อวยทางผิดพี่น้อง <laughs> เออคันมันขึ้นมาดาเพิ่นก็สิจับชุดไม่ถูกนะเนาะเพิ่นให้มาที่แปดหกมันมาออกแปดเก้าตัวนี้ที่มากอีกบ่งวดนี้แปดเก้านะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปได้เสมอนะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลเนาะแอดมะยมแดงนำโชคนะครับ อ่าขอบคุณอาจารย์เพิ่นได้หลายกันแล้วกันเนาะนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับเด้อที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะครับพี่น้องเนาะอ่าที่ขอบคุณที่เป็นกดไลค์กดแชร์นะครับถือว่าเป็นกำลังใจทางช่องเฮานะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อวยพรให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับที่อ่าผ่านมาพอผ่านมาเห็นถือว่าเป็นบุญร่วมกัน นะครับให้มีแต่ โชคแต่ลาภนะครับโชคโชคมันมัน ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ลำดับด้วยสุขุสุขคนนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะนะครับไว้พอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ